สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่แปดเหรียญนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา คนที่เกิดวันพฤหัสบดีถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน และก็ในเรื่องของการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่เหรียญเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะของไพ่ยิปซีนะคะ เมื่อเดือนไหนนะคะมีเรื่องของไพ่เหรียญแล้วเป็นเหรียญสวยๆด้วย เข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรก หรืออยู่ในตำแหน่งของตัวเองเดือนนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ หรือธุรกิจที่ลงทุนไปนะคะ จะมีเรื่องของกำไรเกิดขึ้น หรือเป็นเดือนที่การเงินจะไม่ติดขัดนะ จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของรายได้เข้ามาด้วยนะคะ แปดเหรียญเนี่ยการทำงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมองเห็นลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการลงทุน เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีฝีมือนะคะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานหรือการเงินค่อนข้างดีค่ะ สองถ้วยนะคะ เข้ามาหานะคะ ก็คือได้รับความรัก ได้รับการสนับสนุนนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทนะคะ หรือเป็นคนรักคนในครอบครัว เข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามานะคะ ร่วมหุ้นลงทุนน่ะ หรือทำให้ในเรื่องของการทำงานมีโอกาสที่ดีมากๆ ไพ่คู่รักนะคะ การทำงานจะส่งผลในด้านดี มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ๆ หรือผู้ใหญ่จะนำข่าวดี หรือการเปลี่ยนแปลงที่สร้างโอกาสเข้ามาให้ในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ซึ่งมองว่าจะได้หุ้นส่วนนะคะ หรือได้ผู้ร่วมงานที่ดีมากขึ้น ไพ่ราชาเหรียญนะคะ เป็นการเงินที่ดีมากๆนะ อยู่ในตำแหน่งนะคะ ติดตัวเองเลยนะ คือข้างตัวเองเลยนะคะ คือแปดเหรียญกับคิงเหรียญเนี่ย เมื่อมาอยู่ข้างกันแล้วก็เป็นการเงินที่สวยมากๆ การเงินการลงทุนยังส่งผลในด้านดีนะคะ รวมถึงนะคะเพื่อนนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องรวมถึงคนรักด้วย คือคนในตำแหน่งเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนรักนะคะ หรือเพื่อนสนิทเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีฐานะนะคะ หรืออาจจะเข้ามาสนับสนุน ทำให้มีเรื่องของการลงทุนที่ดีนะคะ ไพ่ราชาดาบนะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมสถานการณ์ หรือต้องแสดงความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก จะทำให้มีโอกาสที่ดี ตำแหน่งนี้บุตรหลานบริวารนะคะ ก็จะได้คนที่เก่งอะนะ คนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ หรือค่อนข้างนะคะ มีความเชี่ยวชาญ เข้ามาช่วยเหลืองานในช่วงเดือนนี้ หรือเข้ามาให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่หกไม้นะคะ การทำงานจะประสบความสำเร็จ มีความราบรื่น ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของผู้ใหญ่ด้วยนะ ซึ่งเป็นไพ่ไม้อะนะคะ คืออาจจะมีงานมาจากตรงจุดนี้ หรือผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำงานนะคะ ถือว่าไพ่การทำงานเนี่ยค่อนข้างออกมาดีนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ คือเป็นเดือนที่การงานการเงินอาจเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทำอยู่ในช่วงเดือนนี้ มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาโอกาสนะคะ หรือการขยับขยายจะเกิดขึ้นแน่นอน ขยายการลงทุนนะคะ หรือมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง คือคนที่ทำธุรกิจน่ะนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ มองว่าถูกโฉลก แต่จะโดดเด่นน่ะสำหรับคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ การเงิน การธนาคาร หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายนะคะ ในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะคะ สามถ้วยนะ ก็มีความรู้สึกมีความสุข นะ มีความรู้สึกที่จะมีเรื่องของความราบรื่นและมีความสบายใจ อาจจะมีเรื่องของงานมงคลเกิดขึ้น หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลนะคะ คืออาจจะมีข่าวดีอะนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยน นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การเจรจา เป็นเดือนที่อาจจะต้องมีเรื่องของการโยกย้ายหรือการปรับตัวเกิดขึ้น ฉะนั้นมองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี คือการเปลี่ยนแปลงอาจจะเข้ามาช่วงปลายเดือน การเดินทางหรือการเคลื่อนไหวหรือการเจรจา ธุรกิจการงานก็อาจจะเข้ามาช่วงปลายเดือนนะคะ ซึ่งมองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นน่าจะนำไปสู่ในเรื่องของโอกาสที่ลงตัวหรือดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ในเรื่องของการทำงานยังส่งผลในด้านดี ถึงอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยบ้าง หรือมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขบ้าง แต่การทำงานยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีอยู่ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือคนที่เข้ามาช่วยให้คำแนะนำนะคะ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ย ก็ยังทำให้ธุรกิจการงานยังออกมาดีนะ หรือยังมีโอกาสนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนกันยายน ธุรกิจการงานเริ่มมีความโดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนเลย คืออาจจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนด้วย ซึ่งอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด จากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนรักนะคะ หรือคนในครอบครัวเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจ ซึ่งเป็นต้นเดือนที่มีการขยับขยายนะคะ ทำให้การทำงานหน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือมีการร่วมหุ้นลงทุนก็ถือว่าจะทำให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยมีโชคในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่ดีในช่วงต้นเดือนเลยแหละนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่การทำงานนะคะ ยังมีการประสานงานกัน การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มีหุ้นส่วนได้คู่คิดที่ดีอาจจะมีการปรับปรุงงานในรูปแบบใหม่ๆเข้ามาซึ่งอาจจะทำให้นะคะความสำเร็จหรือโอกาสนะคะก็ยังเกิดขึ้นอยู่โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรนะคะยังเข้ามาให้การ พูดคุยนะคะหรือยังเข้ามานะคะทำให้การทำงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยยังมีเรื่องของการขยับขยายที่ดีด้วยนะ คือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการพูดคุยหรือการเจรจาหรือข้อตกลงบางอย่างในช่วงปลายเดือน หรือนะคะอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วยซึ่งน่าที่จะทำให้สถานการณ์การทำงานในช่วงเดือนนี้ยังส่งผลในด้านดีมากๆไพ่การทำงานคือไพ่ไม้ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะก็ปรากฏไพ่หกไม้ การทำงานจะมีความสำเร็จแน่นอนนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปหาผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะจะทำให้ได้รับคำแนะนำหรือได้รับโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่พลังนะคะก็สอดคล้องกันนะคะคือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณผู้หญิงเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานะคะหรือว่าทำให้ตัวเองมีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างดีในช่วงเดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยแต่ว่าทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะทำให้การทำงานนะคะได้รับการสนับสนุนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีการทำงานที่ดีนั่นแหละนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถ้าได้ร่วมงานกับผู้หญิงนะคะถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่ารายได้น่าที่จะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วหรือมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้อิทธิพลของไพ่แปดเหรียญนะคะเข้ามาอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้แล้วอยู่ในตำแหน่งของตัวเองด้วยฉะนั้นการทำงานหรือการลงทุนในช่วงเดือนนี้จะยังส่งผลในเรื่องของการเงินหรือกำไรที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอยู่คือถ้าเดือนไหนเนี่ยการเงินตัวเลขต่ำๆเนี่ยเราจะหมุนเงินค่อนข้างเหนื่อยแต่ในช่วงเดือนนี้มีแปดเหรียญถึงแม้ว่าจะมีคนบ่นว่าการเงินยังไม่ดีแต่มันจะไม่เหนื่อยนะคะจะยังมีเรื่องของรายได้เข้ามาหมุนเวียนอยู่แล้วธุรกิจที่ทำน่ะมันก็ยังมีการเงินเข้ามาแล้วแปดเหรียญคนไหนที่เล่นหุ้นนะคะหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำเนี่ยมองว่ามีโอกาสนะแปดเหรียญทำด้านนี้แล้วน่าจะได้ตังค์นะคะ ก็มองว่าการเงินยังส่งผลในด้านดีแล้วก็ยังได้รับการอุปถัมภ์นะคะแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการเงินที่มีการหมุนเวียนน่ะที่เกิดสภาพคล่องมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่สี่ดาบถึงแม้ว่าการเงินของคนที่เกิด วันพฤหัสบดีจะมีไพ่เหรียญสวยๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ตามแต่ทุกการลงทุนมีการเสี่ยงสูงรวมถึงนะคะการลงทุนที่เกิดขึ้นจะมีค่าใช้จ่ายความสำเร็จจะเข้ามาแน่นอนด้านการเงินแต่อาจจะมีความล่าช้า รวมถึงอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ การลงทุนก็ได้ หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปนะคะ แต่ก็เป็นไพ่ที่เตือนให้มองดูสถานการณ์แล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี จะเกิดข่าวดีแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง แต่โอกาสต่างๆยังเข้าหาอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วมองว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์ เป็นเดือนที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยอะนะคะ หรือว่าเข้ามานะคะทำให้เกิดความสัมพันธ์รักในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าอิทธิพลไพ่ถ้วยออกมาค่อนข้างเยอะ คือสองถ้วยกับสามถ้วย แล้วมีไพ่คู่รักด้วยสำหรับคนโสดก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เป็นเดือนที่จะพบคนที่ถูกใจในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน มองว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ยังดีนะคะ ยังปรับในเรื่องของความรักกันได้ ยังพูดคุยกันได้เยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็เลยเป็นคู่รักที่ลักษณะเหมือนกับเป็นคู่ที่ สร้างสมกันในเรื่องของการเงินการทองอะนะคะ ก็มองว่ายังส่งผลในด้านดีในเรื่องของความรักอยู่ แต่ถ้าหากจะต้องให้ระมัดระวัง นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความ ห่างเหิน อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานก็ได้ที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกัน ก็หาเวลาอยู่ใกล้ชิดกัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคิดพูดคุยกันให้เยอะๆ คือสัก สัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องชวนกันไปรับประทานอาหารร่วมกันบ้าง คือไปร้านอาหารดีๆนะคะ ไปนั่งกินข้าวนั่ง ฟื้นฟูความหลังบ้าง จะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่เจ้าชายเหรียญสำหรับคนโสดแล้วเป็นความรักต่างวัย หรืออาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกัน ผู้ชายผิวขาวนะคะ จะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเริ่มต้นค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้าง ฉะนั้นต้องปรับความคิดกัน คือความคิดค่อนข้างที่จะเหมือนเด็กอะนะคะ ก็เลยต้องพูดคุยกันตลอดเวลานะคะ แล้วก็อาจจะต้อง กระตุ้นในเรื่องของความรักให้ดีมากขึ้นด้วย แล้วไพ่เจ้าชายเหรียญเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคเครียด อาการปวดกระดูกนะคะ แล้วก็ ช่วงล่างกระเพาะปัสสาวะนะคะ ให้มากๆด้วย คือพยายาม พยายามดื่มน้ำ แล้วก็อย่าพยายามกั้นปัสสาวะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอ คนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่ปีศาจ ไพ่ปีศาจก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดเชื้อนะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ติดเชื้อจากภายนอกนะคะ แล้วก็ไป รับประทานอะไรที่มันไม่ถูกอ่ะ เป็นอาการเป็นการแพ้นะคะ คือแพ้อาหารแพ้อาหารบางชนิดนะคะ ฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย เป็นโรคเครียดโรคหมกมุ่นนะคะ คือลักษณะอาการเจ็บป่วยเนี่ยคือ ภายในร่างกายนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเลือดนะคะ แล้วก็อาการปวดหน้าแข้ง อันนี้ต้องระมัดระวังโรคทางเพศสัมพันธ์นะ ฉะนั้นต้อง ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วคนไหนเนี่ย ที่มีการ เสพติดบางอย่างนี่อันนี้ต้องระมัดระวัง มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ฉะนั้นต้องอทำทุกอย่างให้อยู่บนความพอดี แล้วก็มีไพ่หมอปรากฏขึ้นด้วยในตำแหน่งของบริวารเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปพบหมอพบแพทย์นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่หมอก็ได้แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งที่จะให้คำปรึกษานะคะ ในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปหาหมอในช่วงเดือนนี้ไปปรึกษาหมอไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเอง อาจจะเป็นสุขภาพของบริวารก็ได้นะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆ การทำงานจะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจการงาน ซึ่งทำให้เกิดความก้าวหน้ามากๆในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดีค่ะ รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ หรือนำในเรื่องของการเงินมาให้นะ บางคนก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ ก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมีการขยับขยายลงทุนนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี การทำงานยังหนักยังเหนื่อยยังมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ ยังต้องแก้ไขในเรื่องของการทำงาน แต่ขอให้อดทนจะประสบความสำเร็จ ต้องแสดงความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่นะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ การทำงานจะมีโอกาสที่ดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์นี่โดดเด่นนะ ทนายความอัยการ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าอาชีพ งานด้านข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจ อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะการเงินอาจจะตึงบ้าง แต่ยังหมุนหรือยังแก้ไขในเรื่องของการเงินไม่ได้ คือรายได้เนี่ยมีเข้ามาแน่นอน เพียงแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่มองว่าจะไม่มาก ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของความรักมิตรภาพ ในช่วงเดือนนี้การทำงานอาจจะมีการร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะ กับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือคนรัก หรืออาจจะมีคนนำข่าวในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนที่ดีมาให้ จะได้รับการสนับสนุนนะคะ สถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีความสุข มีมิตรภาพ มีเพื่อนฝูงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดีค่ะ จะได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ รวมถึงนะคะ อาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่จะพบรัก เป็นเดือนที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีการพูดคุยกันปรับความคิดกัน ทำให้ความสัมพันธ์ดีมากขึ้น อาจจะมีของขวัญแทนใจในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน ธุรกิจการงานนะคะ หรือผลงานที่ทำมาก่อนหน้านี้จะประสบความสำเร็จ และทำให้เกิดชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่นะคะ การทำงานนะคะ จะมีความก้าวหน้านะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังดีมากนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรือพบรักจากการทำงาน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีการปรับความคิดกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความสุขนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักในช่วงนี้ยังส่งผลด้านดีนะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นนะคะ คือการทำงานจะมีโอกาสที่ดีนะคะ คือปัญหาติดขัดจะถูกแก้ไขไปนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆเข้ามา การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ถือว่าดีจะได้หุ้นส่วนนะคะ หรือได้คู่คิดที่ดีในเรื่องของการทำงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังถือว่าดีมาก รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนหรืออุปถัมภ์ด้านการเงิน อาจจะมีเรื่องของรายได้นะคะ พิเศษเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีข้าวของหรือมีของมีค่า หรือของรางวัลเข้ามานะคะ ก็มองว่าการเงินยังส่งผลในด้านดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาให้ได้พัฒนานะคะ อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็มาสร้างทำให้รู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้มีความสดใส มีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีข่าวดีมีงานมงคลนะคะ ความรักก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานค่ะ ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้า อาจจะเป็นเดือนที่ได้ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้หญิงนะคะ หรือได้ร่วมงานกับผู้หญิง ซึ่งมองว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดีค่ะ ธุรกิจที่ลงทุนไปก็ยังก่อกำไรนะ หรือยังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุน หรือนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักอ่าก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยถ้าจะไปจีบใครในช่วงเดือนนี้อย่าไปมือเปล่า ต้องมีของขวัญติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ พอไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจะไปจีบมือเปล่าไม่ได้นะ ต้องมีของขวัญนะคะ หรือของมีค่าบางอย่าง ถือไปด้วยจะทำให้มีโชคในเรื่องของความรักนะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ คือ ความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานจะเกิดขึ้นนะการทำงานมีโอกาส คือคนว่างงานก็จะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ การเคลื่อนไหวนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้น คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจการเงิน ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มองว่าถูกโฉลกหรืองานด้านอื่นก็มองว่าส่งผลด้านดีหมดเลยนะคะ เป็นเดือนที่จะมีการขยับขยายในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีการขยับขยายในเรื่องของการงานด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน เป็นเดือนที่จะมีการขยับขยายชีวิตครอบครัวให้มีความมั่นคงมากขึ้น บางคนก็อาจจะมีการซื้อที่นะซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีจะมีโชคนะคะ ทั้งเรื่องงานการเงินและความรักด้วย คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี เป็นเดือนแห่งความสุขค่ะ เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีด้านการงานการเงินและก็ความรัก รวมถึงอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรืองานมงคลนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จนะคะ คือเป็นเดือนที่จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็มีข่าวดีเกิดขึ้นนะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้น อ่า บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ บางคนก็อาจจะโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีการโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า หรือนะคะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลย ทุกอย่างยังนิ่ง ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ บ้านที่อยู่อาศัย คือจัด จัดบ้านใหม่ จัดสำนักงานใหม่ คือการเคลื่อนย้ายอ่ะนะคะ การอ่าปรับเปลี่ยนให้มันเกิดรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น ก็มองว่าน่าที่จะเป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงด้านนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง อาจจะเป็นเดือนที่ชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางไปพูดคุยไปติดต่อไปเจรจาธุรกิจนะคะ การงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลในด้านดีนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างมาก แต่จะเป็นการหมุนเงินที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะ ที่จะพบรัก อาจจะพบรักจากการเดินทางก็ได้ พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือมีเรื่องของการ เหมือนหรือมีความสัมพันธ์รักนะที่มีการพูดคุยติดต่อกันมานะคะ ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของความรักน่าที่จะเข้ามาสำหรับคนโสด แต่ก็เป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะไพ่ Temperance นี่เป็นไพ่ที่ยังไม่แน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉะนั้นต้องค่อยๆคบหาไปเรื่อยๆ จะทำให้เรื่องของความรักมีโชคมากขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักค่อนข้างห่างกันแล้วนะช่วงนี้ ฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนพูดคุย แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักมีความสดใสมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด นะคะ ถึง สี่สิบหก ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จมีข่าวดี อาจจะมีเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือมีคนเข้ามาให้ความคิด หรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในช่วงเดือนนี้ ก็ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ก็ยังส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีความสุขมีความสดใสอยู่ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็มองว่า ไพ่คู่รักเนี่ยเป็นไพ่ที่ความรักยังดีนะ ยังพูดคุยกันได้ แต่ก็ต้องพยายามใส่ใจกันนะคะ แล้วก็หาเวลาให้กันมากๆ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุนะคะ สี่สิบเจ็ด นะคะ ถึง สี่สิบเก้า ปีนะคะ การงานการเงินนะคะ ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คือเน้นในเรื่องของการงานและการเงินการลงทุนเลยนะ ผู้หญิงจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ หรือว่าทำงานหรือทำธุรกิจกับผู้หญิงส่งผลในด้านดีนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดในเรื่องของงานหรือการเงินจะไปติดต่อธุรกิจการงานขอให้เข้าหาผู้หญิง ผู้หญิงน่าจะนำโชค หรือเข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของ อ่า การทำงานหรือการลงทุนได้เป็นอย่างดี คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี มีความโดดเด่นนะคะ ดวงชะตานะคะ มีเรื่องของไพ่ใบใหญ่ๆมาอยู่ในช่วงเดือนนี้ คือชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นนะมันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะ ซึ่งอาจจะนำมาสู่ในเรื่องของโอกาส หรือความก้าวหน้าในเรื่องของการงานการลงทุน หรือการขยับขยายในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ รวมถึงนะคะอาจจะมีรายได้มาจากการลงทุนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของ อ่า ทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็ส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะก็มีโอกาสพบรัก จะพบรักกับคนที่มีฐานะหรือมีธุรกิจนะคะ ค่อนข้างดี รวมถึงอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อาจจะเป็นเดือนที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือขยับขยายชีวิตรักชีวิตครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปี เป็นเดือนที่จะมีความสุขนะคะ การทำงานจะประสบความสำเร็จมีความราบรื่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินดีๆนะคะ เกิดขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือภาษีสังคมด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือมีโชคนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของข่าวดีข่าวมงคลนะคะ เกิดขึ้น หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคลต่างๆ ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆ คนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสบดีช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะ เป็นเดือนที่อาจจะชีพจรลงเท้านะ มีเรื่องของการเดินทางมากขึ้นนะ หรือมีเรื่องของการติดต่อธุรกิจนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะข้อตกลงที่เข้ามาเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในรูปแบบใหม่ๆ ในเรื่องของการงานหรือการลงทุน ซึ่งน่าที่จะส่งผลในด้านดีมากๆ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานยกย้ายตำแหน่งนะ หรือยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะมาสร้างผลประโยชน์ หรือทำให้นะคะชีวิตของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนนี้นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีชีวิตชีวามากๆในทุกๆเรื่องนะคะ ถ้าหากจะมีการติดต่อธุรกิจหรือพูดคุยในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ขอให้ไปติดต่อในที่สถานสถานที่พบพะพลุกพล่านนะคะ หรือว่าไปร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ไปนั่งคุยพูดคุยธุรกิจหรือตกลงธุรกิจกันน่าจะส่งผลในด้านดีนะ รวมถึงไพ่ Temperance เนี่ย ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสนะคะ ทุกอย่างจะดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่าน คิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานขอให้ขยันใส่ใจในเรื่องของการลงทุน จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่ยกระดับที่ดีมากขึ้น แล้วนำไปสู่ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ในวันข้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ